วันนี้เป็นวันเข้าพรรษา เมื่อวานนี้ก็เป็นวัน อาสาฬหบูชา จะว่าไปแล้วก็ทั้งสองวันเนี่ย ก็ถือว่าเป็นวันพระใหญ่ พวกเรามักจะ ชอบไปทำบุญ ไปให้ทานไปรักษาศีล ไปภาวนากัน สองวันเนี่ยเรียกว่าเป็นวันบุญ มีญาติธรรมมาเยี่ยมมาคุย ก็ถามว่าไปไหนมา มาจากไหน ต่างก็จะบอกกันว่าอ๋อไปวัดมา ไปทำบุญมา พาลูกพาหลาน ชวนเพื่อนไปทำบุญ ที่วัดโน้นวัดนี้ ก็มา อนุโมทนาบุญกันที่ชมรม เนี่ยเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลย เป็นบรรยากาศของบุญแท้ๆฝ่ายเรายิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยอิ่มบุญ อิ่มบุญ แสดงว่าเรื่องของบุญเนี่ยเป็นเรื่องทันสมัย ทันสมัยอยู่เสมอ เรื่องของบาปเรื่องของอบายมุข มันล้าสมัยไปแล้ว มันเลิกแต่ละล้าสมัย เดี๋ยวนี้เขามุ่งเรื่องการทำบุญ การเข้าพรรษาเรา ฆราวาสญาติโยมเราไม่ได้ไปจำพรรษาเหมือนพระคุณเจ้าที่วัด ก็ไม่เป็นไรนะ เราถือเอาสาระตรงนี้ก็ได้ เรามาเข้าพรรษา ที่จิตที่ใจของเรา เข้าพรรษาทางใจ มันปัจจุบันกว่า คือการเข้าสู่ คุณธรรมคุณงามความดีเอาใจเราเนี่ยเข้าสู่คุณธรรมหรือดึงเอาคุณธรรมเนี่ยเข้ามาสู่จิตสู่ใจของเรา เรามาเข้าพรรษาตรงนี้กันดีกว่า คุณธรรมเนี่ยก็คือการ เริ่มจากการคิดดี พูดดีทำดี คุณธรรมแบบเนี้ย เราทำได้ทุกๆวันเลย เดี๋ยวนี้ก็ทำได้ พูดดีคิดดีทำดี บางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ ไอ้ที่คิดดี พูดดีทำดีเราจะเริ่มต้นจากอะไรก่อน เราเริ่มได้เลย คิดดี เริ่มต้นคิดดี คิดออกจากกาม คิดออกจากกิเลส อันนี้แค่ความคิดไว้ก่อนนะ คิดที่จะไม่พยาบาท คิดที่จะไม่เบียดเบียนใครให้เดือดร้อน ทั้งคนอื่นแล้วก็ตัวเราด้วย เริ่มต้นที่ความคิด จิตมันก็สำเร็จแล้วสำเร็จลงไปที่ความคิด พูดดีเนี่ย คือไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อ พูดจริง คำสัตย์คำจริง พูดคำไพเราะอ่อนหวาน พูดมีประโยชน์ถูกกาลเทศะ เนี่ยอันนี้ก็พูดดี แล้วทำดีอะ ทำดีทำอะไรก็ได้ที่เราจะต้องการจะทำ แต่สิ่งที่เรากระทำนั้น จะต้องไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนชีวิตเขา ไม่เบียดเบียนไม่ฆ่าไม่ทำลายเขาไม่ทรมานชีวิตคนอื่น แต่ในทางตรงข้าม เราก็มีความเมตตา มีความกรุณาให้อภัย เราก็ไม่ ลักขโมย ในสิ่งที่เขา ไม่อนุญาตไม่ลักขโมยเขา ไม่โกงเขาไม่เอาเปรียบเขา ในทางตรงข้ามเราก็ ไม่เห็นแก่ตัวเสียสละ มีน้ำจิตน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ความไม่เห็นแก่ตัวเนี่ยดีนะมีประโยชน์มาก เราต้องมีน้ำใจบางครั้ง เราอย่า ทำตนเป็นลูกจ้างเสมอไป อย่างเช่นว่าถ้าเขาไม่จ่ายแล้วก็ไม่ทำอย่างนี้นะ เขาไม่จ่ายเงินเราก็ไม่ทำเนี่ยเราไม่ได้ประโยชน์อะไรเราก็ไม่ทำอันนั้นไม่ใช่เป็นบุคคลที่มีน้ำใจ คนที่มีน้ำใจนี่ไม่ต้องการสิ่งตอบแทนส่วนนี้เราให้ คือ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เสียสละ ไม่เห็นแก่ตัว อันนี้ไม่ใช่ลูกจ้างนะคือทำแบบไม่หวังผลนะ ทำแบบไม่ต้องการผลตอบแทน ทำเปลี่ยนว่าเป็นประโยชน์ช่วยเหลือผู้อื่นบ้าง อันนี้เขาเรียกว่าเสียสละ บางครั้งเราก็มีอย่างนี้บ้างนะในจิตใจเรา เราจะได้มีจิตใจที่สงบ ภูมิอกภูมิใจสบายใจในที่เรากระทำ ถ้าเราทำเพื่อจะต้องการค่าจ้างถ้าเขาไม่จ้างเราไม่ทำเนี่ย ใจเราก็เริ่มแห้งแล้ง ไม่ภูมิใจ รับเงินแล้วก็ทำงานอย่างนี้ไม่ค่อยภูมิใจ สู้ทำงานแบบไม่รับเงินเนี่ย มันน่าภูมิใจนะใจสบายมีความสุข บางทีต้องมีแบบนี้บ้าง ไม่ใช่ว่าจะต้องรับเงินตะพึดตะปือ อันนั้นมันก็จะไม่มีความสุขจิตใจจะแห้งแล้งได้แต่เงินเอามาใช้เดี๋ยวมันก็หมด ส่วนที่รับจ้างเราก็ทำไปและส่วนที่น้ำใจเราก็ต้องมีบ้างเนี่ย อันนี้มันจะเป็นความสุข นอกจากเราจะไม่ ผิดลูกผิดเมียสามีภรรยาใคร เราก็ทำดีโดยการ สันโดษทำดีสันโดษ สันโดษในคู่ครองของเราในสิ่งของของเรา เราไม่ดื่มสุรา ก็ถือว่าเป็นการทำดีเหมือนกันนะไม่ดื่มสุรา มันล้าสมัยแล้วเหล้าบุหรี่ เป็นเรื่องเก่าๆเรื่องทำร้ายตัวเองให้เดือดร้อนทำทำไม ไม่ต้องไปละดื่มสุราสิ่งเสพติดเลิกล้าสมัย เรามัวแต่ดื่มสุราสูบบุหรี่อยู่เนี่ยมันไม่ทันสมัยแล้ว สมัยนี้ก็ต้องมีสติ หันเหมาใช้ชีวิตอย่างมีสติ รักษาจิตรักษาใจเรา ควบคุมวาจาควบคุมกายเราให้เป็นปกติด้วยสติ อันนี้ทันสมัยกว่า เพราะว่ามันเอื้ออำนวยความประโยชน์ให้กับเรา ทำให้ แก้ปัญหาชีวิตเราได้ ไม่เพิ่มปัญหาชีวิต เข้าพรรษาเนี่ยเราต้องทำสิ่งที่ทันสมัยนะ เราต้องมีสติอยู่เสมอๆคุณธรรมทั้งหลาย ความดีทั้งหลายจะเป็นทาง กายทางวาจาทางใจเนี่ย จะต้องมีสติ สติจะเรียกเอาคุณธรรมทั้งหลายเข้ามาสู่จิตใจเราเลย จะว่าไปแล้วคือสติเนี่ย เป็นศูนย์รวมแห่งความดีทั้งหลายทั้งปวง เป็นศูนย์รวมแห่งคุณธรรม ถ้าเราขาดสติสักอย่างเดียวเนี่ย บางทีคิดดีมันก็ไม่มีนะ คิดไม่ดี พูดก็ไม่ดีทำก็ไม่ดี เพราะขาดสตินำเอาคุณธรรมส่วนนี้มาใช้ มันก็เลยขาดหายไป ถ้าเรามีสติ รู้สึกตัว ความคิดก็จะดี คำพูดก็จะดี การกระทำก็ดีไม่ผิด เป็นศูนย์รวมแห่งคุณธรรมจริงๆซึ่งในแต่ละวันเนี่ยเราสามารถ จะสร้างขึ้นมาได้ สติเนี่ยความรู้สึกตัวเนี่ย เราทำตัวเนี้ย ยิ่งในพรรษาเนี่ย เราถือว่า เรามาภาวนากัน มาเจริญสติ ใช้ชีวิตอย่างมีสติ คือรู้ลงไปเฉยๆในการทำการพูดการคิด รู้ก่อนทำรู้ก่อนพูด ถ้ารู้ก่อนคิดได้แล้วก็เยี่ยมเลย เรียกความรู้สึกตัวมาก่อน แล้วค่อยทำหน้าที่เนี่ย อันนี้ความผิดพลาดในชีวิตก็จะไม่ค่อยเกิดขึ้น แม้จะเกิดสติก็รู้ได้ทัน หรือเกิดไปแล้วก็แก้ไขได้ทัน แก้ปัญหาได้ทันท่วงทีเลย เพียงแค่รู้แบบธรรมดา รู้สึกตัวแบบธรรมดาแบบเป็นกลางๆเนี่ย ในการใช้ชีวิตเนี่ยจิตมันจะผ่อนคลาย ความเป็นกลางความเป็นธรรมดาเนี่ยทำให้จิตไม่เครียด ผ่อนคลาย เดินก็เดินแบบรู้สึกตัว ธรรมดา เป็นกลางๆเนี่ยวางจิตวางใจเป็นกลางไว้บ้างในชีวิตเนี่ย จะได้มีความสุขสงบเย็น คิดเนี่ยก็มีสติรู้เป็นกลางๆ ธรรมดาธรรมดาเนี่ย แล้วความคิดมันก็จะดับไป การกระทำอะไรก็ตามเนี่ยเราลองมีสติรู้แบบธรรมดาบ้างแบบธรรมชาติแบบเป็นกลางๆเดิน ก็รู้แบบธรรมดา วางใจเป็นกลางๆการทำอะไรก็ตามลอง วางจิตวางใจแบบธรรมดาเป็นกลางๆดูสิ บางทีมันจะผ่อนคลายนะใจมันจะผ่อนคลายไม่เครียดไม่ยึดติดในอารมณ์ต่างๆติดอารมณ์ทั้งหลายเนี่ยอารมณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยถ้ารู้แบบธรรมดาเป็นกลางๆอารมณ์มันก็หลุดออกไปจากจิตเลยนะ ถ้าอารมณ์ไม่หลุดจิตมันก็หลุดจากอารมณ์ มันต้องหลุดข้างใดข้างหนึ่งล่ะ จิตที่ธรรมดาเป็นกลางๆเนี่ย เป็นจิตที่เป็นปกติ จิตที่เป็นกุศล ความเป็นปกติของจิตเนี่ย ต้องธรรมชาติธรรมดาและเป็นกลาง อันนี้คือทางสายกลาง ทางสายกลางเนี่ยเป็นเรื่องของจิต นี่คือทางสายกลางแล้วเราจะเห็นสภาวะธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในตัวเราในกายในใจเราเนี่ย เป็นเรื่องธรรมดาไปหมดเลย เป็นปกติเป็นธรรมดา ธรรมดาของกายจิตคืออะไร ก็คือการเกิดดับ จิตที่เป็นกลางกลางปกติธรรมดาเนี่ยเห็นการเกิดดับในกายในจิตของเราได้ชัดเจนมาก อาการของกายอาการของจิตเนี่ยชัดเจน กายที่มันเคลื่อนไหว เป็นในอิริยาบถต่างๆเห็นการเกิดดับอยู่ในกายนั้น การนั่งโอ้นี่รูปนั่งเกิดนะเห็นรูปเป็นนามรูปนั่งเกิด พอเปลี่ยนไปนอนโอ้รูปนั่งก็ดับแล้วรูปนอนเกิดขึ้นมา ลุกขึ้นยืนสมมติเราลุกขึ้นยืนนะ รูปนอนมันก็ดับไปเกิดรูปใหม่คือการยืน พอเปลี่ยนไปเดินอ้าวรูปยืนหายไปละดับไปละ เกิดเป็นรูปเดินขึ้นมา การเคลื่อนไหวแต่ละอย่างไปเป็นการเกิดดับเท่านั้น เห็นความสุขนะ ความสุขโอ้ความสุขเกิดขึ้นมา มีสติรู้แบบธรรมชาติธรรมดา ใจเป็นกลางกลางเห็นความสุขเกิดขึ้นแล้วความสุขก็หาย เนี่ยความสุขดับไปแล้ว ที่มันเกิดความทุกข์จิตทุกข์ใจ ไม่สบายใจโอ้ความทุกข์มันเกิดขึ้นในใจเนาะ เดี๋ยวความทุกข์มันก็ดับไปนะ มันมีการเกิดดับในความสุขความทุกข์ยิ่งความคิดยิ่งแล้วเลย ความคิดเนี่ยโอ้คิดอะไรขึ้นมา สติรู้ ถ้าเรารู้แบบ ธรรมชาติ รู้แบบธรรมดาธรรมดา ใจเป็นกลางๆเนี่ย เราเห็นความคิดเนี่ยเกิดแล้วก็ความคิดหายไปต่อหน้าต่อตา เห็นไหมยิ่งความคิดเรื่องของจิตเรื่องของใจเนี่ยมันเกิดดับนับไม่ทันรวดเร็วมาก สติก็เช่นเดียวกัน สติเกิดอ่าตอนนี้กำลังฟังธรรมอยู่นะเอาสติเกิดแล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง อ่ะบางคนอาจจะสติหายไปแล้วก็ได้ มัวไปคิดปรุงแต่งนะสติมันเกิดขึ้นแล้วเขาก็ดับไปเกิดความหลงลืมสติขึ้นมานะ ความหลงเกิด หลงลืมสติ ความหลงลืมสติก็ดับไป เราจะเห็นการเกิดดับ เนี่ยของกาย ของเวทนา ของจิต ของธรรมะ ที่มีอยู่ในตัวเราเนี่ย เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปต่อหน้าต่อตา อันนี้อารมณ์ปัจจุบันต่อหน้าต่อตาอันนี้ไม่ใช่คิดเอานะ แต่คิดเอาเออเนี่ยมันกายใจนี่มันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนอันนี้เป็นความคิด ไม่ใช่อารมณ์ปัจจุบันไม่ใช่ต่อหน้าต่อตา แต่ถ้าเรา มีสติวางจิตวางใจให้เป็นกลางกลาง เนี่ยรู้กายรู้จิต แบบธรรมดาธรรมดาเนี่ย ธรรมชาติเนี่ยเราจะเห็นชัดเจน ต่อหน้าต่อตาว่า กายจิตเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับลง สิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวล มีความดับไปเป็นธรรมดาอันนี้คือการที่ มีดวงตาเห็นธรรมแล้ว ดวงตาเห็นธรรมเนี่ย เนี่ยเป็นคาถาของ พระอัญญาโกณฑัญญะ พระพุทธองค์จึงบอกว่าโอ้โกณฑัญญะรู้แล้วเนาะ จึงเรียกว่า พระอัญญาโกณฑัญญะ เห็นธรรมะ ดวงตาเห็นธรรมเนี่ยคือเห็นอะไรเห็นความเป็นธรรมดาของกายของจิต ความเป็นธรรมดาคืออะไร ก็คือการเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเห็นไหม แต่เราต้องเห็นบ่อยๆนะเห็นบ่อยๆเห็นการเกิดขึ้นดับลงเกิดขึ้นดับลงบ่อยๆบ่อยๆจนจิตมันยอมรับ ยอมรับ ไอ้ที่เราไม่ยอมรับเนี่ยเราจึงเป็นทุกข์นะ แต่ถ้าเรายอมรับในการเกิดดับ ก็จะมีการปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่น จิตก็จะเบาสบาย อันเนี้ยยอดของคุณธรรมนะการภาวนาเนี่ย แล้ววันเนี้ย พูดถึงวันเข้าพรรษา เข้าพรรษาคือการเข้าสู่คุณธรรมสติสัมปชัญญะ คือเป็นยอดแห่งคุณธรรม ศูนย์รวมแห่งคุณธรรม ซึ่งทุกๆคนเนี่ยควรจะมีไว้